สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ป้าอรกะสิมาต่อเรื่องเรื่องที่ค้างๆเอาไว้เนาะค่ะเนาะอ่าว่านั่นล่ะกะช่วงช่วงที่อยู่มาเนาะก็ดูแลลูกๆมาเรื่อยๆเนาะจ้าเฮาก็ทำงานทำหน้าที่เฮาเนาะ ขายของขายของพอเสร็จถึงเวลาดูแลลูกป้อนข้าวป้อนน้ำทุกสิ่งทุกอย่างอะจ้ะเฮาก็ดูแลแต่ว่าก็มีพี่เลี้ยงซอยซอยเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะตอนนั้นช่วงนั้นย่าเพิ่นหาคนมาซอยบัดนี้เออมีลูกน้องอยู่สองคนอะจ้ะมาซอยเลี้ยงลูก ก็ป้าอรก็คือหน้าที่หลักๆตื่นขึ้นมาเฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาเนาะจ้ะเนาะดูแลลูกๆคืออาหารการกินถึงเวลาเฮาก็อาบน้ำดูแลลูกหลังจากนั้นพี่เลี้ยงก็ซอยเหลืออีหยังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วป้าอรก็ต้องมาขายของให้ย่าเนาะจ้ะ ขายหอบผ้าห่มผ้าปูอยู่บ้านพอสายๆเก้าโมงย่าเพิ่นก็ลงมาเนาะชีวิตกิจวัตรอ่ากิจวัตรประจำวันก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแล้วอ่า มันก็อยู่มาเรื่อยๆว่าเป็นหยังป้าอรคือได้มาขายหวยให้ย่าเนาะคือได้มาขายหวยให้ย่าเพราะช่วงนั้นขายของอยู่บ้านนะจ๊ะขายของอยู่บ้านก็ขายดีแน่บ่ดีแน่ก็อาจสิมีปัญหานิดๆหน่อยๆคือบางเทื่อเงินหมุนบ่ทันนะจ๊ะเนาะ ก็ต้องซอยเหลือกันนะคะกับอดีตสามีเนาะพอดีช่วงนั้นนะคะ อ่าน้องสาวของย่าเนาะน้องสาวของย่าเพิ่นขายหวยอยู่เยาวราชแรกๆอะจ้ะเพิ่นก็บ่มีคนซอยย่าก็ต้องมาขายหวยตรงนี้คือมาลงทุนเองย่าต้องขายเองอิหยังเองจังซี่นะแบบว่าเพิ่นให้ที่เฮามาทำมาหากินเนาะค่ะเนาะน้องสาวย่าตอนนั้น ขายอยู่หน้าร้านทองอะจ้ะเพิ่นก็ให้ทำมาหากินย่าเพิ่นก็มาขายหวยเนาะจ้ะขายหวยไปเรื่อยๆและหลายปีค่ะจ้ะปีแรก คือขายเพิ่นขายมาหลายปีเนาะจ้ะแต่ก่อนเริ่มแรกเพิ่นขายได้ปีหนึ่งปีที่สอง เพิ่นนั่งบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะเพิ่นนั่งแต่เช้าฮอดค่ำบ่ไหวเพิ่นต้องตื่นตีสี่ตีห้ามาขายจ้ะ ป้าอรก็ เลยได้ได้อ่าเพราะหลังหลังจากบ่ายสามโมงอะค่ะหลังจากบ่ายสามโมงว่างแล้วเนาะมีเวลาป้าอรก็ต้องมาเปลี่ยนยาเนาะจ้ะให้เพิ่นกลับไปพักผ่อนเนาะ กลับไปพักผ่อนบัดนี้ป้าอรมาช่วงสามโมงค่ะมาเปลี่ยนฮอดสองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่เนาะค่ะยิ่งช่วงใกล้หวยออกป้าอรก็สินั่งฮอดเที่ยงคืนก็มีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคือช่วงนั้นมันขายดีเนาะเฮาก็นั่งขายของเฮาแบบว่ากิจวัตรประจำวันคือป้าอรมาบ่ายสามโมงเลิกกันหลังบางเทื่อก็สามทุ่มส่วนมากคือเวลาสิสามทุ่มมาจ้ะกลับบ้านยามมื้อเช้าย่าเพิ่นก็มาแบบนี้คือเฮ็ดกันแบบนี้อยู่หลายปีอะจ้ะ จน มื้อนึงเนาะชีวิตมันก็ถึงจุดเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าย่าเพิ่นบ่สบายจ้ะเพิ่นบ่สบายอยู่ดีๆก็บ่สบายแบบ เอ่อมันเพิ่นเป็นมะเร็งในสมองเนาะค่ะเนาะเป็นมะเร็งในสมองขั้นสุดท้าย ขอโทษด้วยค่ะ เว้ามาถึงตรงนี้ เว้าเรื่องเพิ่นยามใด รู้สึกว่า มันยังมีความทรงจำ เกี่ยวกับย่าเนาะจ้ะเนาะคือเฮาฮักเพิ่นเพิ่นเพิ่นดูแลลูกๆของป้าออนดี เฮาฮักเพิ่นหลายเนาะจ้ะเพิ่นก็เป็นที่พึ่งของเฮาเนาะ บัดนี้ พอมาฮอดเอ่อสุดท้ายเนาะค่ะ ก็ ขอขอโทษขออภัยด้วยค่ะบ่บ่แม่นลามมาเพราะว่า เวลาป้าออนเว้าเรื่องย่ายามใด ป้าออนสิมี สิมีสภาพแบบนี้ล่ะจ้ะเวลามันก็ผ่านไปได้ได้เจ็ดปีแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ความเข้มแข็ง ความเข้มแข็ง อ่าในในใจเฮาอะจ้ะมันก็ยังค้างๆอยู่ถึงว่าเพิ่นจากไปแล้ว ความที่ว่า มันมันเคยผูกพันเนาะจ้ะเนาะเคยดูแลกันมาเพราะว่าเพิ่นดูแลป้าออนดูแลลูกๆทุกอย่างคือเพิ่น support ทุกอย่างอะจ้ะป้าออนก็ให้เพิ่นเต็มที่ให้แบบ เกินร้อยอะค่ะให้ให้ความฮักความเคารพกับย่าเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ พอย่าเสียจากจุดเปลี่ยนมันก็มันก็สิมีเนาะค่ะเนาะแล้ว ย่าเพิ่นเสีย แล้วป้าออนก็ เคว้งนะคะเคว้งเราบ่ฮู้สิไปจั่งใดก็พอดีอยู่กับอาเนาะ อยู่กับอา อยู่กับอากับกับอดีตแฟนน่ะจ้ะเขาก็ดูแลลูกๆไปแล้วเงินเฮาหมุนบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เงินเฮาสิมาซื้อหวยลงหวยแล้ว เฮาบ่มีเงินทุนน่ะจ้ะต้องแบบบางเทื่อก็ไปเอาของเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะเอาของเพื่อนบ้านเอาเพิ่นมาขายอะจ้ะเทื่อละร้อยใบสองร้อยใบกำไรห้าบาทสิบบาทเฮาก็สู้กันไปเนาะ สู้กันมาได้อยู่จน จนฮอดสองปีสามปีนะจ๊ะกับอาซอยกัน คือเพิ่นก็ใส่ความคิดของเพิ่นป้าออนก็เป็นคนขายเนาะค่ะเนาะก็ใส่ความคิดกันแบบว่ายืมหน้ายืมหลังมาโปะหน้าโปะหลังกันซอยกันนะคะแบบนี้แหละบัดมื้อสุดท้ายพอมื้อสิลืมตาอ้าปากได้เนาะจ้ะเนาะเมื่อชีวิตมันสิเปลี่ยนประมาณโควิดนะจ๊ะต้องขอบคุณโควิดหลายๆที่ว่าโควิดชีวิตเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะป้าออนก็ขายของบ่ได้หยุดจากจากผู้อาเพิ่นก็หาทุนมาลงให้ซอยกันเพิ่นเป็นคนลงทุนป้าออนเป็นคนขายเนาะค่ะเนาะก็ขายไปเรื่อยๆช่วงโควิดนะคะให้เฮาได้ลุกขึ้นมายืนใหม่ได้มาสู่ใหม่เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นผู้มีพระคุณดูแลป้าออนดูแลลูกๆให้ป้าออนนำกันนะจ๊ะเพราะว่า ป้าออนเป็นคนขายอาเป็นคนบริหารเงิน เวลาสิใส่สิจ่ายเขาก็ดูแลเฮาทุกสิ่งทุกอย่างอะจ้ะคือจังเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าอะจ้ะถึงว่าป้าออนบ่ได้เป็นพี่สะใภ้เขาแล้วเนาะหลังจากที่เลิกลากับกับอดีตสามีเนาะ อ่า ป้าออนก็ออกมาเซาห้องคืออาเพิ่นเป็นผู้เซาห้องให้อยู่อะจ้ะเพิ่นก็ออกค่าใช้จ่ายค่าหยังให้เฮาทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้พอมันมีมีจุดเปลี่ยนมื้อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเนาะมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งพอดีช่วงนั้น ขอขอ <laughs> ช่วงนั้น เล่นโทรศัพท์ใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเล่นโทรศัพท์ใหม่ๆพอดีลูกสาวอะจ้ะ ก็เลยโหลด โหลดอ่า ภาษาอังกฤษ translate เพราะว่าป้าอรเป็นคนบ่มีความรู้เนาะจ้ะจบป .สี่ บ่รู้ภาษาอังกฤษจักโตเดียวเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าลูกสาวคนใหญ่ก็เขียนให้ A B C ถึง Z ให้แม่มาท่องเนาะมาท่องแล้วก็มาหัดฝึกหัดอ่านหัดเขียนอยู่ใน translate อะค่ะแปลภาษาอังกฤษเนาะ แปลไปแปลมาพอดีก็ไปเล่น Facebook อะจ้ะเล่น Facebook คือป้าอรเริ่มแรกเลยบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าอหย่างจ้ะเล่นผู้ใด add เข้ามารับเบิดบ่ว่าสิเป็นไทยบ่ว่าสิเป็นต่างชาติเนาะค่ะรับเข้ามาคุยเพื่อ มันมีมื้อหนึ่งเฮานั่งขายของอยู่จ้ะมันเป็นแรงบันดาลใจให้ป้าอรต้องแบบว่าฉัน ต้องเรียนรู้ในด้านภาษาอังกฤษหรือว่าต้องสื่อสารต้องอีหยังกับเวลาแขกไปไทยมาเนาะเห็นเฮานั่งอยู่กะหน้าตาก็คือจังเป็นตาเว้าภาษาอังกฤษได้จังซี่นะพี่น้องจ๋ามานี่มันสิมีมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สิมีมื้อหนึ่งฝรั่งมาถาม คำแรกที่เขาถาม Where do you know Golden Buddha ป้าอรก็ว่าอู้แม่นอีหยังเนาะฉันบ่รู้จักดอก I don't know Yes no okay พื้นฐานค่ะ Yes no okay พื้นฐานบัดนี้ป้าอรก็แบบมันมันมันสิโง่แบบนี้บ่ได้นะคนก็มาถามเนาะบางเทื่อก็สิมาถาม Where do you know where train station บ่ฮู้จักค่ะบ่ฮู้จักอีหยังก็บ่ฮู้จักจักอย่างจักแนวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าภาษาอังกฤษคือรู้อย่างเดียว yes no okay พื้นฐานของป้าอรนะจ๊ะก็เริ่มมาเรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง อ่าเข้าไปฟังใน YouTube ไปเรียนใน YouTube อะจ้ะเข้าไปเรียน เข้าไปเรียนคือก่อนนอนก็ต้องเรียน ตื่นเช้ามาก็ต้องเรียนคือเรียนฝึกฝึกฟังฝึกอ่าน จะเขียนบ่เก่งดอกค่ะก็ ก็บ่เก่งแต่ว่าก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าซึมซับไปเรื่อยๆจากหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆเนาะค่ะป้าอรก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆกับกับภาษานี่แหละเรียนพ่อเพื่อว่า อ่าแขกต่างชาติมาเนาะเห็นเฮานั่งขายของบางเทื่อส่วนมากสิมาถามทุกมื้อจ้ะถามนั่นถามนี่ ถามอีหยังที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่ฮู้อีหลีนะจ๊ะเนาะมันมันมัน มันมันซึ่งเป็นที่ว่าเป็นหยังป้าอรที่ได้มามามาเรียนแล้วก็ได้มาเดินสายฝอเนาะจ้ะนี่แหละอันอันดับเริ่มแรกของป้าอรที่ขึ้นมากับประมาณนี้จ้ะขึ้นมาแบบว่ามามาเรียนเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนเฮาอยากจนเนาะเมื่อก่อนอยากเรียน บ่มีปัญญาเรียนค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่าพ่อแม่เฮาบ่มีเงินสิส่งเสียเนาะเพราะฉะนั้นในเมื่อโทรศัพท์เขาเปิดโอกาสให้ป้าอรก็ขวนขวายหาความรู้ใส่โตนะจ๊ะเนาะคือเขาไปเรียนใน YouTube เขาไปฝึกฟังฝึกฝึกอ่านฝึกเขียนบางบางบางตัวที่เฮาง่ายๆที่เฮาเริ่มมาจ้ะ มันก็เลยแบบ เอ่อเฮ็ดให้เฮาได้เรื่อยๆพอดีก็มีต่างชาติ add เข้ามาเนาะ add เข้ามาใน Facebook นั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้หยังอะจ้ะเฮารับรับอย่างเดียวขอให้ฉันได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเรียนไปเรื่อยๆ คือกับฝึกพูดฝึกฟังเนาะจ้ะนั่นแหละเรียนไปฝึกไปจน ผู้ใด add เข้ามารับเบิดคุยเบิดจ้ะใส่ใส่อ่าแอปแปลภาษา Translate นั่นแหละมาคุยมาเว้ามาคุยสื่อสารกันไปเรื่อยๆเล่นกันมาอยู่ประมาณปีปีหนึ่งสองปีจ้ะก็เลยได้มาเจอพ่อใหญ่เพิ่น add เข้ามาเนาะใน Facebook ป้าอรก็บ่คิดบ่ฝันหรอกว่าเฮาสิได้คุยกันแบบ ระยะเวลานานนะคะก็คุยไปเรื่อยๆมีทะเลาะกันบ้างอิหยังบ้างขนาด คือคุยแรกๆอะจ้ะ add เข้ามาแรกๆได้ประมาณ สองสามมื้อเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็วิดีโอคอลมา วิดีโอคอลมาซึ่งตอนนั้นป้าอรก็ยังบ่เก่งอะค่ะแต่ก็เปิดรับคือเฮาต้องได้บอกตัวเองว่าเฮาต้องได้เฮาต้องเรียนรู้ทุกอย่างให้มันได้ ก็เลยนั่นแหละค่ะคุยกันเริ่มมาเรื่อยๆเนาะก็คุยกันมาเรื่อยๆจนระยะตอนเนี้ยเวลาเข้าปีที่หกแล้วจ้ะ แต่ตีที่ผ่านมาเนาะ ก็คุยคุยเรื่อยๆมีทะเลาะบ้างมีดีบ้างทะเลาะกันทางเดียวล่ะค่ะทางโทรศัพท์ แต่ว่าก็คุยกันไปได้เรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคุยกันไปคือวิดีโอคอลมื้อละสามรอบแรกๆเนาะจ้ะมื้อละสามรอบพอตอนหลัง ก็ล่นล่นล่นลงมาเหลือมื้อละสองรอบเช้าแลงเนาะค่ะเนาะ แต่ณทุกมื้อนี้เหลือมื้อละรอบจ้ะพี่น้องจ๋าเราเป็นจังไดป้าอรสิมาเว้าให้ฟังเด้อจ้ะแล้วก็ตอนนี้ยังบ่ขอเปิดเผยตัวเนาะต้องรอพอได้รับคำอนุญาตจากเพิ่นก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็อาจสิตามมาเนาะจ้ะเนาะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ